ก็อาจจะเอาแบบผู้กองธรรมนัสนะโอ้โหมันด่าผมมาตั้งแต่ 4-5 ปีไม่เลิก นะด่าผมว่าไอ้แป้งไอ้แป้งไอ้แป้งนะครับ อะไรอะไรก็ไอ้แป้งมันคือแป้งผู้กองธรรมนัสนี่แกโอ้โหฟ้องไม่ต้อง600คดี นะครับแกบอกว่าไอ้พวกนี้ก็ด่าผมไอ้แป้งไอ้แป้งไอ้แป้งผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด นะผมแค่เป็นพยาน ผมดูรายการคุณสรยุทธ์นะ ผู้กองธรรมนัสแกก็บอกว่าเนี่ยผมโดนใส่ร้ายมาหลายปีแล้ว นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมเป็นแค่พยาน ผมไม่ได้เป็นคนนำเข้าส่งออกยาเสพติด นะถ้าผมค้ายาเสพติดป่านนี้ติดคุกหัวโตอันนี้ผมฟังเขาพูดนะครับนะแล้วก็มีก็คนก็อะไรก็แป้งสองคำก็แป้งตัวนี้คิดว่าอะไร กลายเป็นชื่อเล่นไปแล้ว นะคุณสรยุทธ์ก็ถามผู้กองธรรมนัสว่าโกรธไหมโอ้เมื่อก่อนก็โกรธตอนนี้เป็นไงชินแล้วเพราะอะไรคิดว่าเป็นชื่อเล่นไปแล้ว นะครับก็ฝากไปยังผู้กองก็อย่าไปคิดอะไรมากเลย นะครับ คนเราเกิดมาไม่มีใครสมบูรณ์แบบ นะครับมันก็ต้องมีแผลบ้างมีดำมีเทามี ด่างๆรอยแผลเป็นอะไรบ้างเพียงแต่ว่า แผลเป็นถ้าเกิดมันแผลใหญ่มันก็รักษายาก ธรรมดานะครับวันนี้เรามาเป็นใหญ่เป็นโตผู้กองนี่ก็เป็นเจ้าของพรรคกล้าธรรมเป็นแคนดิเดตนายกมีสสในสังกัดเยอะ คาดว่าจะได้ ชนะเลือกตั้งประมาณสัก40คนอะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นมันสังคมก็ มันก็เป็นแบบนี้อ่ะถ้าผู้กองธรรมนัสทนได้ก็เล่นการเมืองต่อไปทนไม่ได้ก็เลิก นะครับ นะเพราะฉะนั้นแกก็บอกว่าแกเนี่ยไม่ได้ค้ายาเสพติด นะครับนะที่ผ่านมาแกก็ต้องเอาตัวรอด นะเขากันผู้กองไว้เป็นพยานนี่ฟังแกพูด นะครับ พี่น้องประชาชนคิดอย่างไรก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ผมก็ตามนั้นแหละผู้กองแกว่าไงก็ว่างั้นนะ เพราะเราก็ไม่อยากจะเดินทางไปขึ้นศาลที่พะเยา โอ้ฟ้องต้อง600คดีนะ เยอะอยู่นะ600คดีเนี่ยแกขยันว่าตังค์แกเยอะ นะทั้งแจ้งความทั้งฟ้องฟังแล้ว600คดีเป็นพวกอวตารทั้ง400นะครับตัวจริง200คดี นะครับก็ว่ากันไปก็สังคมโซเชียล นะครับเรามาเล่นการเมืองคนก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์เราผู้กองก็ต้องรับ ฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง นะครับก็ว่ากันไปครับ นะ นะครับเรื่องผู้กองธรรมนัสใครชอบก็เลือกกล้าทำนะเดี๋ยวขออนุญาตเชียร์ซะหน่อยนะเชียร์เลยนะครับใครชอบ พี่นัท นะครับก็ไปเลือกพี่นัทไปเป็นนายกคนต่อไปชอบไหม นะครับระหว่างพี่นัทกับพี่เต้เลือกใครดีระหว่างพี่นัท นะครับ พี่นัทนี่ ของแกนี่คือเป็นคนที่อะไร นะบ้าทำงานเลือกคนบ้าเข้าไปแกเป็นคนบ้าทำงาน แล้วก็แกก็ชอบพูดว่า พืชมากกว่าทำ ทำมากกว่าพืชนะครับนะ แล้วเวลาปิดงานนี้แกก็จะบอกว่าอะไรเปิดงานนะซีเกมอันนั้นแกพืชผิด นะครับอย่าไปจับผิดอะไรแกเลย นะพอจับผิดว่าแกปิดซีเกมแกบอกว่าเปิดอันนี้ก็เพราะว่าแกพืชผิดไป นะครับเพราะนั้นก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆขำๆไป นะถ้าพูดแบบนี้พี่นัทก็ไม่แจ้งความจับลุงเดแล้วครับไม่พี่เดนี่ไป ไม่ว่าอะไรครับนะ เพราะแกพืชผิดจริงๆครับมันปิดซีเกมแกก็ดันไปเปิดนะอันนี้ก็เป็นการพืชนะเรื่องพืช สบายๆเข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ สบายๆนะครับ เราเวลาจะพาดพิงใครเราก็คุยขำๆไป ติดตลกไม่ต้องเอาเป็นเอาตายแบบพี่นัทบอกครับเราไม่ต้องไปเอาเป็นเอาตายอะไรใคร นะใครบอกเราครูแป้งเราก็แจ้งความอะแจ้งไป600ก็ดีแล้ว นะอยากจะถามพี่นัทไม่รู้ว่าเหนื่อยบ้างไหม นะครับ บางคนถามว่าผู้กองธรรมนัสเป็นพยานทำไมติดคุก อ๋อ ผมไม่กล้าพูดหรอกกลัวไปเป็นพยานที่พะเยาให้ไปเป็นจำเลย นะโรมรังสิมันก็โดนไปแล้ว นะครับติ่งเวิร์กพอยต์อะไรนะครับไปแล้วนักข่าวแล้วใครแต่ใครเยอะแยะ เบื่อไปพะเยาก็ถามว่าเป็นพยานทำไมติดคุกลองไปถามพี่นัทดูนะครับ ก็ว่ากันไปนะแกบอกแกไม่ได้ค้ายาเสพติดไม่ได้นำเข้าส่งออก แกไปเที่ยว แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเพราะนั้นก็ต้องเชื่อตามนั้นนะตามนั้นนะ นะครับอย่าไปแพ้เสียงในหัว บางคนไปแพ้เสียงในหัวแล้วไปโพสต์ไปโพสต์มาก็ต้องไปพะเยาอีก นะ นะเข้าใจนะ ตำรวจนิวเซาท์เวลส์เขาเรียนจบอะไรมาไม่ทราบครับผมไม่ทราบ เราไม่ทราบก็ผู้กองแกว่ายังไงก็ตามนั้นนะแกเป็นพยานก็พยานจบ จะไปบอกว่าแกไปนำเข้ายาเสพติดอะไรไม่ใช่แกบอกแกไม่ได้ทำ แกไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่ไม่ดีอย่างนี้ก็ตามนั้นแล้วกันนะตามนั้น ตามนั้น นะครับเราตามนั้นแหละก็รอวันที่8 กุมภาพันธ์ นะครับนะก็ชาวพะเยาก็ถ้ารักพี่นัทก็ให้พี่นัทเป็นนายกคนต่อไป เอาพี่นัทหรือพี่เต้ดี แต่ถ้าพี่เต้ก็มีโอกาสได้ไปดาวอังคารนะใครยึดพื้นเสร็จร่างกายแข็งแรงไปดาวอังคารเราไปช้อปปิ้งกันที่เซ็นทรัลเวสเกตสาขาดาวอังคารผู้หญิงก็สามารถมีผัวได้4 คนคนแรกไม่รัก เรายังเหลืออีก3 คนนะครับที่ยังรักเรานะครับนะครับวัยรุ่นเขาว่ากันอย่างนี้นะครับดีไหมครับ นะครับดีไหมครับ นะครับ นะครับนี่ก็คุยสบายๆนะสบายใจนะเข้ากันคนดูเยอะนะครับวันนี้นะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยใครคิดว่าพี่เดย์พูดคือผมอยากจะคุยสร้างสรรค์ นะครับยังไงก็ เลือกตั้งครั้งหน้าขอโอกาส พี่นัทเป็นนายกคนต่อไปนะครับ แต่ถ้าไม่เลือกพี่นัทก็ยังไงเลือกพี่เต้นะ เพราะว่ายังไงเราอาจจะได้ไปดาวอังคารกัน นะครับยังไงสองคนนี้ฝากไว้นะครับนายกในดวงใจของพี่น้องประชาชนนะผู้กองธรรมนัสกับพี่เต้เลือกเอาใครดี นะครับ สบายสบายตื่นขึ้นมาก็เราดูของแปลกๆบ้าง ของแปลกๆนะครับดูเอาเต้เป็นนายกไม่แน่ประเทศเราอาจจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเลือกพี่เต้เนี่ยมี นิวเคลียร์10 ลูกเนี่ยฮุนเซนอาจจะไม่กล้าบุกนะเพราะว่าพี่เต้มีระเบิดนิวเคลียร์ มันก็เป็นไปได้ นะครับฮุนเซนอาจจะไม่กลัวพี่หนูแล้วกลัวพี่เต้เอาไงเนี่ย นะครับเขาบอกอะไรจะมีเมียไม่มีทางยอมให้เมียไปมีผัวคนที่2คนที่3ที่4จริงไหม นะครับบางคนบอกพี่เดเปลี่ยนใจไม่เอาส้มแล้ว นะครับเราต้องให้กำลังใจทุกพรรค ผมไม่ได้โฆษกพรรคส้ม นะครับผมเชียร์ทุกพรรคเนี่ยผมบอกนะ ผมเจอพี่เท้งผมยังบอกเลยผมเชียร์ทุกพรรคเชียร์หมดประชาธิปัตย์ก็เชียร์ นะครับนะพรรคแดงก็เชียร์พรรคส้มก็เชียร์พรรคเขียวก็เชียร์พรรคฟ้าพรรคน้ำเงินเชียร์หมดนะครับพรรคเล็กพรรคน้อยอะไรเชียร์หมด พรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยโอกาสที่จะคนจะเลือกยาก นะครับโอกาสจะได้คะแนนเนี่ยยากมาก เพราะฉะนั้นแต่ละพรรคเนี่ยมันต้องหาเสียงแบบแปลกๆอย่าง พรรคของอาจารย์เจต นะครับแกก็สไตล์ชาตินิยมจงรักภักดี อะไรเขาเรียกเทิดทูนสถาบันแกก็รำดาบ ถวายอะไรบรรพบุรุษ นะครับใครชอบแนวรำดาบจงรักภักดีก็ไปเลือกอาจารย์เจต ผมว่าตัวจริงแกก็สไตล์ตรงไปตรงมานักเลงดีนะ เห็นได้ข่าวผมไปดูประวัติแกลูกครึ่งเอลซาวาดอร์นี่ไงดูหน้าตาแล้วเหมือนฝรั่งตัวใหญ่สูงนะใครชอบอาจารย์เจตนะครับ แกก็จงรักภักดี นะครับนากาชอบ แก้มาตรา112ไม่ได้ใครไม่อยากให้แก้ก็ไปเลือกพรรคนั้นอะไรเงี้ยทำนองนั้นก็เป็นคนชาตินิยมอาจารย์เจตก็เป็นคนเก่งมีความรู้นะ ความรู้เป็นด็อกเตอร์ด็อกอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้เต็มไปหมดนะหรือจะเรียกหมอวรงค์นะหมอวรงค์เนี่ยมือปราบจำนำข้าวนะ แต่แกก็ไม่ได้เป็นสสมานานแล้วก็น่าเห็นใจกันนะ ก็คือแต่ละพรรคเล็กๆน้อยๆมันต้องหาเสียงแบบโดดเด่นอย่างพี่เต้เนี่ยถือว่าการหาเสียงโดดเด่นมีโอกาสได้เป็นนายกนะพี่เต้เนี่ย นะครับยึดพื้นเสร็จไปดาวอังคารผู้หญิงมีผัวให้4 คนคนไหนยังหาแฟนไม่ได้รัฐบาลจัดหาให้นะเห็นนะโอ้โหนโยบายแกเป็นไง โอ้โหโคตรเท่เลย พรรคเล็กๆก็ลองดูว่าจะนำเสนอยังไงนะถ้าจะลดแลกแจกแถมคงสู้พรรคใหญ่ไม่ได้หรอกครับทั้งแจกทั้งแถมกัน นะครับเอาไงดีพี่น้อง นะ นโยบายหาเสียงไม่ต้องใส่ร้ายป้ายสีก็อย่างเดียว ไม่เลือกเราเขามาแน่ เลือกพรรค รักชาติพรรคไหนชังชาติไม่ต้องเลือกแน่นะครับเดี๋ยวนี้ตอนนี้ นะครับนะใครพวก อนุรักษ์นิยม นะครับ อย่าไปเลือกคนอื่น เดี๋ยวคะแนนตกน้ำ มาเลือกพรรคเราพรรคเดียว เดี๋ยวเสียของ นะครับนะครับการหาเสียงตอนโค้งสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องแบบนโยบายไม่ต้องแล้ว นะครับก็คือว่ายังไงไงทุกคนตัดสินใจเลือกเลย ครับเลือกเรากลับไปทำต่อ คราวที่แล้วเราทำได้แค่3 เดือน นะครับเดี๋ยวให้เราอีก4 ปีนะทุกอย่างได้หมด นะครับนายกอนุทินแกก็หาเสียงเมื่อวานนี้แกก็เป็นคนพูดเก่งนะใครบอกว่าโอ้โห นายกอนุทินพูดไม่เก่งโอ้โหโคตรพูดเก่งเลยแต่แกชอบพูดคนเดียว แกไม่ชอบดีเบตเพราะอะไรเดี๋ยวคนก็มาถามเรื่องอะไรเขากระโดงบ้างละหัวสวบ้างละ กัญชาบ้างละ แล้วก็อะไร สนามแข่งรถ ตระกูลชิดชอบบ้างละแกเบื่อคำถามพวกนี้ เบื่อไงแกเบื่อคำถามพวกนี้ก็ถาม นะใครถามมากๆบอกเดี๋ยวระวังจะโดนฟ้องนะนายกหนูแกบอก เพราะนั้นแกก็ไม่อยากจะไป นั่งดีเบตเพราะนั่งดีเบตก็ถามเขากระโดงว่าไงครับท่านนายกนะครับคดีหัวสวยังไงครับ นะครับนะสนามแข่งรถบุรีรัมย์ทำยังไงครับคือโดนคำถามพวกนี้แกก็ กลัวจะเสียคะแนนแกก็ไม่ค่อยร่วมดีเบต อย่างที่ผมไปมา คุณอนุทินก็ไม่ได้ไปแต่แกชอบพูดคนเดียวแต่แกพูดเก่งนะ ลีลาเยอะ มุกมักอะไรต่างๆเยอะก็ต้องยอมรับว่าพี่หนูเป็นคนพูดเก่งและแบบพูดแล้วตัวรอดอย่างคุณสุปจีเมื่อวานที่พูดแต่ผมก็ฟังนะใครๆก็หาว่า ชื่ออะไรชื่อแต้มเนี่ย แต้มเนี่ยเป็นนางแบกของภูมิใจไทย แบกพรรคแบกอนุทิน ความจริงไม่ใช่นะ แต้มไม่ใช่แต้มนะเขาเรียกแต้มเนี่ยแต้มนะถ้าผิดขอโทษด้วยนะแต้มไม่ใช่แบกอนุทินไม่ได้แบกภูมิใจไทยแต้ม เข้ามาทำเนี่ยเพื่อประโยชน์ของทุกคนที่อยู่ที่นี่นะก็หมายถึงว่ากำลังจะบอกว่าแต้มไม่ใช่นางแบกของภูมิใจไทย ไม่ใช่นางแบกอนุทินแต่แต้มคือเข้ามาช่วยเหลือประเทศชาติทุกคนทำเพื่อทุกคนนะ นะครับแต่คนทั่วไปก็จะมองว่า สุปจีคือนางแบก นางแบกของไทย นางแบกของภูมิใจไทยนะครับนะอันนี้คนทั่วไปเขามองนะ แต่พี่แต้มก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่แต้มไม่ใช่นางแบกแต้มคือคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือประเทศชาตินะเพราะแต้มก็จะเก่งเรื่องค้าเรื่องขาย บางคนก็ถามว่าแต้มเก่งขนาดนี้แต้มทำไมต้องมาอยู่ภูมิใจไทยทำไมไม่ไปอยู่พรรคอื่น ก็แล้วแต่คนชอบไม่ชอบ นะครับเพราะว่าอย่างภูมิใจไทยเนี่ยอย่างแต้ม เนี่ยก็ถือว่า ตัวท็อปของเขาเลยเพราะตอนนี้ไอ้ใครจะมาโหนชายแดนอะไรต่างๆมันไม่มีการรบแล้วไอ้เขมรก็ไทยจบแล้วเพราะฉะนั้นใครจะทำตัวเป็นทาซานไอ้ห้อยไอ้โหนจะไปโหนชายแดนปั่นกระแสว่าเดี๋ยวจะไม่มีการเลือกตั้งไอ้ประชาชนเขาไม่เชื่อแล้วเพราะว่าประชาชนเขากินข้าว มันไม่มีหรอกวันเลือกตั้งใครจะส่งจรวดยิงเข้ามา BM อะไรต่ออะไรต่างๆอ่ะ ไม่มีไอ้พวกนี้คือปั่นกระแสเพราะอะไรคะแนนมันเริ่มไม่ค่อยดีก็เลยบอกเฮ้ยมึงปั่นกระแสเดี๋ยวเขาเขมรจะส่งเครื่องบินเข้ามาหรือว่าเขมรจะยิงประเทศไทยไม่มีหรอกครับ คือพวกนี้ปั่นกระแส เพราะฉะนั้นไอ้พวกชาตินิยมตอนนี้ก็เริ่มเบาลงมันคะแนนก็ไม่ค่อยได้ ก็ปั่นกระแสไปเดี๋ยวเขมรจะบุกแล้วไว้ใจเขมรไม่ได้เดี๋ยวฮุนเซนเตรียมนะครับ ปืนโยงปืนใหญ่แล้วไม่มีครับ คือพวกนี้ก็เรียกว่าปั่นกระแสขึ้นมาเพื่อจะให้ได้คะแนนพวกชาตินิยม ตอนนี้มันหายไปแล้วไม่มีแล้ว ตอนนี้นะครับโค้งสุดท้ายเนี่ย นะครับ ถ้าเราถามประชาชนเราเดินไปเนี่ยถามประชาชนนะครับเราไปถามประชาชนหรือว่า เขาเรียกอะไรดูผลสำรวจ ตอนนี้ประชาชนสนใจอย่างเดียวปากท้องไม่มีจะกิน ขนาดไอ้ลูกเศรษฐีที่เล่นหุ้นมันยังบอกเลยคนไทยในส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนแก่แล้วก็คนจนแล้วมันก็เติมด้วยว่าโง่ด้วย3อย่าง นะไอ้ลูกเศรษฐีที่เล่นหุ้นที่มันพูดเรื่องจริงนะแต่ว่าคนไทยมันรับไม่ได้นะครับ เพราะเป็นความจริง นะครับนะเพราะคนไทยส่วนใหญ่จนแก่จน แล้วมันไปเติมมาโง่ด้วย นะครับนะลูกเศรษฐีพวกนี้มันพูด มันเป็นเรื่องจริงนะแต่ว่า คนแก่แล้วก็จนแล้วก็โง่เนี่ยก็ต้องฟังแล้วก็ต้องกลับมาคิดว่าเฮ้ยแก่แล้วก็ต้องหาทางทำมาหากิน แล้วก็อย่างโง่ นะมันว่าเราโง่เราโง่จริงเราก็พัฒนาตัวเองก็แค่นั้นไปโกรธมันก็เท่านั้นเนี่ยมันพูดเรื่องจริงแต่ว่าสังคมแม่งจะรับได้หรือเปล่า